คอมเมนต์มาหลายรอบแล้วว่าอยากให้ลองเกม Minecraft ให้ดูหน่อยนะครับ ก็ผมก็ไม่เคยเล่นด้วยนะครับเกมนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูว่า เครื่อง Vita 2000 เนี่ย จะเล่นเกม Minecraft ได้ลื่นแล้วก็ มีกราฟิกที่เป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้ครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นการทดสอบเกม Minecraft นะครับนี่เลยบนเครื่อง Vita นะครับ ซึ่งผม search ดูในตัวPKGJ นะครับ มันจะมีแค่เวอร์ชันเดียวเลยนะครับ เป็น Minecraft PlayStation Vita Edition ตัวนี้นะครับ ไฟล์มันก็ ไม่ใหญ่นะครับ จะประมาณ 200 กว่าเมกนะครับ แต่ที่เคยเห็นนะครับ เกมตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของ Open World นะครับ ก็จะมีการสร้างเมือง ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ เป็นแนวความคิดสร้างสรรค์ดีนะครับ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่ง นะครับ ตอนนี้กดเข้าเกมไปแล้ว นะครับ ใครที่มี PS Vita อยู่แล้วมี PKGJ นะครับ ก็สามารถ โหลดมาเล่นได้นะครับสำหรับ PS Vita เกม Minecraft นะครับเกม Minecraft เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูนะว่ามัน มีความลื่นไหลไหมมีการแหลกมีการกระตุกอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เล่นเกมแบบ ยาวๆให้ดูนะครับ เนี่ยพอเข้ามาก็จะมาเมนูประมาณนี้นะครับ เป็น Minecraft Vita Edition นะครับ ก็จะมี Play Game Mini Game Leaderboard นะครับ Help Option Minecraft Store นะครับ เดี๋ยวลอง Play Game ดูแล้วกันนะครับ มันก็จะถามว่า Connect to PSN ไหมนะครับ แล้วก็ไม่เราเล่นแบบ ออฟไลน์นะครับ แล้วก็มาที่ Create ใช่ไหม จะมีเป็น Create New World นะครับ Play Tutorial แล้วก็มี เมนู Nightmare อะไรทุกอย่าง Pirate of the Caribbean World นะครับ เหมือนจะมีลักษณะคือมันจะเป็นแบบ มี World ให้อยู่แล้วก็มีนะครับหรือว่าเราสร้างใหม่ขึ้นมาก็ได้ เดี๋ยวเราจะลอง สร้างใหม่นะครับ Create เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอ สักครู่นะครับ ให้มันโหลดพวก อะไรอะเรียกว่า generate ขึ้นมานะครับ generate พวก เมืองอะไรขึ้นมานะครับประมาณนั้นเนี่ยก็จะ loading เหมือนเราเล่น The Sims นะครับเวลาโหลดนานๆเนี่ยสมัยก่อน นะครับ โอเคตัวนี้เป็น PS Vita 2000 นะครับ เดี๋ยว test เสร็จจะลงขายเลยนะครับ เครื่องนี้ อีกคลิปหนึ่งโอเค เข้าเกมมานะครับ เห็นไหม การเดินการอะไรเนี่ยค่อนข้างลื่นไหลนะครับ นี่ การแพนกล้อง ขึ้นลงนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานได้ปกติเลย ปรับมุมกล้อง นี่เป็นแบบมุมมองคนที่3นะครับ 3หรือ2ไม่แน่ใจ นี่ครับ การเดินการ อะไรเงี้ยโอเคเลยนะครับ นี่ครับมุมกล้องอะไรก็ ใช้งานได้โอเคนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ Vita Edition นะครับก็จะไม่ทราบเหมือนกันว่าแตกต่างจาก บนมือถือบนคอมพิวเตอร์ยังไงนะครับก็ใครที่เล่นแล้วรู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ครับ โดยรวมแล้วคือเกมมันลื่นไหลนะครับผมก็ไม่รู้จะ test อะไรให้ดู เกมนี้มันต้องมียังไงจินตนาการนิดนึงนะครับ แบบเหมือนมันน้อย craft ของอะไรอย่างนี้หรือเปล่านี่นะครับประมาณนี้ นี่มีการ craft ของ craft item นะครับ ก็ต้องไปหาพวกวัสดุอะไรอย่างนี้มานะครับ ตามที่ผมเข้าใจนะ ประมาณนี้ โอเคออก เราลองไปทุบหินดูนะครับ นี่ เก็บมาก็ได้เป็นนั้นของนะครับ เราต้องสะสมพวก เหมือนเป็น material นะครับไปเรื่อยๆแล้วก็เอาไปรวมกันครับของขึ้นมา แต่เกมนี้เหมือนมันต้องเล่นออนไลน์ครับถึงจะสนุกนะผมเคยเห็น เด็กๆเขาเล่นกัน แบบมี monster มีอะไรมาให้เรา ต่อสู้ให้เราได้ฆ่าอะไรเงี้ย นะครับ ทุบไม่ได้ โอเคนะครับ ก็ทดสอบประมาณนี้แล้วกันนะครับ สั้นๆว่า ตัวเครื่อง Vita นะครับที่มี PKGJ นะย้ำว่าต้องมี PKGJ แล้วก็แปลงแล้วนะครับ ก็สามารถเล่นเกม Minecraft ได้นะครับ โดยการเข้าไปโหลดใน PKGJ เลยนะครับ ต่อ Wi-Fi โหลด แล้วก็ติดตั้งแล้วก็เล่นได้ ปกติเลยนะครับสำหรับเกม Minecraft PlayStation Edition นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันโอเคคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ